ย โอ้ยตัวอะไรโอ้ยคุณภูมิช่วยแม่ด้วยโอ้
Phumi Zone
กดติดตามตรงนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับ Phumi Zone อีกแล้วนะคะ วันนี้ Phumi Zone จะพาเพื่อนๆ มาดูว่ามีอะไรอยู่ในท้องคุณแม่กันแน่นะคะ ให้เพื่อนๆช่วยทาย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Phumi Zone ด้วยนะคะ เอ๊ะ ว่าแต่ว่าวันนี้ไม่เห็นคุณภูมิเลย ไม่รู้ว่าคุณภูมิไปไหน เพื่อนๆช่วยหากันให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าคุณภูมิอยู่ที่ไหน คุณแม่ไม่รู้เป็นอะไรท้องคุณแม่ใหญ่มากแล้วมันก็ดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกอย่างนี้ตลอดเลยค่ะคุณ แม่ไม่รู้ว่าคุณแม่กินอะไรเข้าไป มันดิ้นดุกดิกดุกดิกอย่างนี้เลยค่ะ โอ๊ยเพื่อนๆช่วยด้วย เพื่อนๆมันเหมือนจะออกมาจากท้องคุณแม่แล้วเพื่อนๆโอ๊ย โอ๊ยคุณแม่ โอ๊ยคุณแม่เจ็บ เพื่อนๆโทรตามหมอให้คุณแม่หน่อย เพื่อนๆช่วยด้วยไม่รู้ตัวอะไร แม่กินอะไรเข้าไปทำไมตัวมันเป็นใหญ่ขนาดนี้ เพื่อนๆโอ๊ยท้องจะระเบิดแล้วโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเพื่อนๆโอ๊ยเพื่อนๆก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Phumi Zone ด้วยนะคะ ตัวอะไรเพื่อนๆโอ๊ย โอ๊ยตัวอะไรโอ๊ยคุณภูมิช่วยแม่ด้วยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยมันมีขาด้วยเพื่อนๆขามันออกมาข้างหนึ่งแล้วเพื่อนๆโอ๊ยมันมีแขนเพื่อนๆเพื่อนๆมันมีแขนด้วย อ้าว คุณภูมิเองเหรอคะ เพื่อนๆเห็นหรือยังคะว่ามีตัวอะไรอยู่ในท้องคุณแม่คุณภูมินั่นเองนะคะอย่าลืม กดติดตามช่องภูมิโซนด้วยนะคะ
ตาม ช่องนี้ช่วยด้วยนะครับ
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณภูมิด้วยนะคะ
เแชร์ ยังเรียนผมด้วยนะครับ
บา
บ๊ายบาย
ยเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณภูมิมาแกล้งเพื่อนๆเล่นนะคะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆมาแทน
Phumi Zone.